สวัสดีค่ะพี่น้อง วันนี้เราจะมากิน ไม่ได้กินแบบว่า ถ้าไม่มาก็ถ้าไม่มากินก็จะแบบว่ามันไม่เหมือนแบบว่าบ่ฮอดพัทยาจังซี้นะต้องมากินก็สั่งไปสามช็อตเลยน้ำลายไหลมาก
เอาปลาหมึกมาจากวางเลย
โอ้ยสดจะน้ำจิ้มได้ป่ะเนี่ยแก้วเปียกนะคะว้ายน้ำลายแตก
โอ้ยตั้งกล้องไว้ลืมกดถ่าย
กิน
เฮ้ยมันดูดน้ำจิ้มขึ้นไปได้
เออ ยกไปป่ะนี่
สัพเพสัตตาก่อนแน่
โอ้ย
สวดแผ่เมตตาก่อนแน่
โอ้ยเอาอะไร
กึบกึบเทน้ำจิ้มลงไป
คือแจ็คกี้นางใฝ่ฝันมาตั้งแต่สองเดือนที่แล้ว
อืม
ตั้งแต่ลงพัทยารอบนั้น
ว่าจะมากินไม่ได้กินนะ
เอาเร็วๆมันสิบ่สด
เอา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 
ตายแล้วนั่นเต้าดินแล้วมากินจุเนาะ
อืมมาเลย
อุ้ยมาแต่เช้ามาสองเช้า
อืมคือว่ากินหมดตัว
นี่นะนี่นะเปิดเช้า
ค่อยกลัว
ไม่ได้กลัวนะแต่ว่าไม่เคยกิน
ต้องลองค่ะ ต้องลอง อร่อย
อืมหวาน
เออเก็บน้ำจ้า
ทำนี่อะไรทำนี่อะไรเอา
ใบอะไรเนาะ
ผัก อืมนี่แต่ว่ามีผักไม่อย่างเต็มนะไป
นี่แม่นี่
ทำมาโอ้ย
กินเบิร์ดเหรอ
โอ้ยกินกินจนว่าเบิดไหม
เอองานอยู่
เอาเร็ว
ขอโทษค่ะขอโทษด้วยค่ะ
อืมฟัง
บอกพักกัน ใบนั่นไหมใบหอมปีใช่ไหม
มา
ใบหอมแปรเลือดๆเห็นไหม
กินกันจะแซ่บค่ะ
คายออกมาก่อน
ซดน้ำจิ้มเข้าไปใส่ตัวนี้
อืมอืมอืมครับครับ
เอาเลยค่ะน้ำจิ้มเป็นไงนะเนาะ
ครับครับ เจ้าของร้าน ของปลายนักร้องหัวหน้านักร้องอยู่ศิลปินอีสาน
อันนี้สี่ตัวเนาะสี่ตัวปุ่นเบิร์ดพอดีห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสามตัวมากคุณได้สิกิน
เอามาชัว
ไม่กล้าจ้ะ
ให้ลองเหรอ
ไม่ไม่กล้า
ผมมากินฮอตอีบีปลาลาวี่แต่เนาะ
กินกินไหม
ต้องซอยมา
แบบเลิศอีเหลียอืม
ข้าวข้าวเดียว
กินบ่หูใจให้กินบ่
สามตัวค่ะ
แบบปุ๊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 บเลย
ให้แม่หมูมากินในนี่แม่หมูมาวิววิวเนี่ยตัก
แม่หมูกินไหม
พี่แจคะ
โตมา มาแม่หมูมาเร็ว
มาเร็วมา
แก้วมารอเลยสาม
เอามาให้หมดเลยคุณพี่
เอามาอีกสองตัวหน่อย
มันมีสามมาหมดเลย
สามนะ
สามบอกเอามาหมดเลย
อะ โอเคสามตัว
เดี๋ยวไม่เลย
ลำดับต่อไปขออัญเชิญแม่หมูหวาน
เดี๋ยวมาเร็วเดี๋ยว
อ่า
น้องหมูหวานผู้ตน เป็นคนใหญ่มีศักดิ์ศรี
เทสน้ำจิ้ม
แฟนกับบอท่านมีแน่นอ่าง
แซ่บ ไปกินได้ปะนี่ตัดเข้า
หัวแน่
ดีใจทำท่าดีใจทำไง ดีใจ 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 ดีใจมุกกระดา
เอานี้ก้อนก็ได้
ไปเจ่อลงมา อันเซิร์นเลยนี่ เอาพี่แจ็คกี้หาย
อะ อันนี้ตัวแรกค่ะของใครจะกินก่อน
พี่แจ็คกี้หายแล้วโอ้แม่หมูบัง
แม่หมู
เอาทีละตัวทีละตัวอันหนึ่งสอง
เออเดี๋ยวเอาดูก่อน
อะ
เอามุมไม่แห้ง
มันดิดุง
มันเป็นทริคในการรับประทานของแม่หมู
เอาเลยเอาเลยแม่หมูเอาเลยน้ำมันจะแตกก่อนเร็วๆ
บอตอนนี้เรากำลังทองในใจสัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายอยู่
เร็ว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 ๆอ้าปาก
มา
ห้า
อ้าปากขึ้นเร็วเร็วๆ
สี่ สาม
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
มันก็เลยยิ่งมือเข้าไปในปากแล้ว
โอ้ย
หันหันสดสดเอาน้ำดำๆมานี่มันหวาน
โซนะโซนะโซนะอึ๊บอึ๊บนี่
สดน้ำดำ เลิศ
กัดพักกัดพัก กัด
อีกสอง
เร็วเร็วๆไปกินหมดไป
เอาทีละตัวทีละตัวมาของใครคะ
ไปพี่
อุ้ย
มาพี่
โอ้ยเอามาเอาทีละตัวจ้ะ
ไปยาน
คนละเครื่องเลยวะ
มาเตะมากินข้ามเดียวแล้วเลย
หันหน้ามา หันหน้า หันหน้าใส่พี่เออ เมีย
เขาจะเจ็บเจ้าคือ
เอาทีละตัวนะ
เอาตัวน้อยๆเด้อ
ให้เพื่อนกินทีละตัว
อย่ามันเหมือนดิ
อะ โอ้ยโอ้ยลูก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 
ลงมาละ
อะ
เฮ้บเฮ้บเฮ้บเอาเลยพี่เอาเอาเป้ายำเข้าปากมันก่อนมันเสียนพ่นอันนั้นนะ
เอาผักมา
เออยำ
ต้องจิ้มหัว
เออ
เขี่ยออกยับยัยอะกว้าง
หมดมากินตัวนี้ เร็วเร็ว
หาย ยัดเลยยัดเลย เท พักพักพัก
โยกไปนี่มึงต้องโยกกินน้ำดำๆมันน้ำมันต้องหวาน
ถึงกินเมืองมาน้ำน่ะ
นี่อีหลีมันหวาน เร็วๆหมดมาเอา มามาเจียว
เอากินเลยไปยาน
อะนั่น
อืม
ปิดท้ายตัวที่หก
ที่หกค่ะ
สูบขึ้นไปลูกแล้วลวดลวดลวดดูดิแม่มันคือบ่ดูด
เอ๊ะ
ดูดขึ้นไป
น้องเบอร์แรงแหละเบอร์แรงออนรา นี่แหละนะคนจนก็
เฮ้ยไม่ใช่เพื่อนหนูอ่ะดีไลน์
อันนี้พักครับไอพี่กินพักกับไปเอก
มันหวานมันหวานหวานเนาะ
ไม่เขาเขาไม่กินของดิบนะเขาไม่กินหมายถึงว่าไม่ไม่เคยกิน
แต่มันเนื้อมันเนื้อมันปล่อยได้ไหม
เข้าใจอยู่ เข้าใจคนที่ชอบกินแบบ
เสียบครับพี่น้องไปสิมาร้านนี้มาเด้อ
ชื่อร้าน
ร้านชื่อว่า
ร้านหยังไป
รัตนาหมึกช็อตค่ะ
รัตนา
พัฒนาหมึกสดอยู่กลางซอยกอไผ่บอก
กอไผ่ค่ะ
กอไผ่ซอย
กอไผ่ซอยสี่ตรงข้ามโรงแรมโอลิมปัสค่ะ
กอไผ่ซอยสี่ตรงข้ามงานโรงเรียนปัด
เปิดสี่ทุ่มออดหกโมงเช้า
ตัวละ 99 บาท ด้วยเยแซ่บไปดีบ่อยากค้นตัวอะไรพี่น้องต้องไปหากินนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ
หมู่บ้านลูกผู้ตน